เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่บริเวณภาคอีสานตอนล่าง มีอาณาเขตทิศเหนือ ติดกับจังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม ทิศตะวันออก ติดกับจังหวัดสุรินทร์ ทิศใต้ ติดกับจังหวัดสระแก้ว และประเทศกัมพูชา ด้านทิศตะวันตก ติดกับจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเมืองอันเก่าแก่ ขึ้นชื่อในเรื่องของดินแดนภูเขาไฟ และเป็นแหล่งรวมอารยธรรมขอมโบราณ จึงมีความสำคัญในฐานะแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ทั้งยังได้รับสมญานามว่าเป็นดินแดนปราสาทหิน อันมากมายไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรม โดยมีงานศิลปะหัตถกรรมลือเลื่อง คือ ผ้าไหม และผ้ามัดหมี่นาโพ เป็นจังหวัดหลากวัฒนธรรมสี่ชาติพันธุ์ ได้แก่ ชาติพันธุ์ไทยกุย ชาติพันธุ์ไทยลาว ชาติพันธุ์ไทยเขมร และชาติพันธุ์ไทยโคราช ในปัจจุบัน จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเมืองที่กำลังพัฒนาเป็นอย่างมาก และยังมีหลายพื้นที่ในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ยังคงมั่นในวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม อำเภอแคนดง หนึ่งในยี่สิบสามอำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นอำเภอเล็กๆที่เพิ่งแยกตัวจากอำเภอสตึก และกำลังพัฒนาไปอย่างมาก อำเภอแคนดง เป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ อีกทั้งยังมีวัฒนธรรม ความเชื่อที่แตกต่างกันไปตามชาติพันธุ์ บ้านม่วงทะเล ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ มีอาณาเขตทิศเหนือ ติดกับแม่น้ำมูล อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ทิศใต้ ติดกับบ้านเมืองน้อย หมู่ที่ ห้า ตำบลสะบัว อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันออก ติดกับบ้านยางทะเลหมู่ที่สอง ตำบลแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันตก ติดกับบ้านแคนทะเลหมู่ที่หก ตำบลสะบัว อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ชุมชนบ้านม่วงทะเล มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อย ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสอง คน ตั้งแต่ตั้งรกรากถิ่นฐานจนมาถึงปัจจุบัน ชุมชนแห่งนี้มีอายุประมาณ เก้าสิบเก้า ปี ผู้คนในชุมชนเล่าขานต่อๆกันมาว่า ที่ได้ชื่อว่าบ้านม่วงทะเล เป็นเพราะ บ้านม่วงทะเล เป็นที่ราบกว้าง มีป่าทึบอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นมะม่วงป่า แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่านานาพันธุ์ เนื่องจากเป็นที่ราบลุ่ม มีแหล่งน้ำของหมู่บ้าน และยังไหลเชื่อมกับลำน้ำมูลอีก และในทุกปี เวลาน้ำท่วม จะมองเห็นเหมือนทะเล ชาวบ้านจึงเรียกขานว่าหมู่บ้านม่วงทะเลจนถึงปัจจุบัน เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า มีผู้นำคือ พ่อน้อยแม่แดง แก่นอินทร์ พ่อแหล่แกชวดดง พ่อบุตรดาทรนุสะ พาครอบครัวเดินทางมาจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งในสมัยนั้น อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มีความแห้งแล้ง จึงได้พากันอพยพที่ตั้งถิ่นฐานใหม่ ซึ่งใช้เกวียนวัวในการเดินทางข้ามแม่น้ำมูลมา ในช่วงที่เดินทางเป็นช่วงหน้าแล้ง น้ำในแม่น้ำมูลลดลง จึงทำให้อพยพข้ามแม่น้ำมูลมาได้ เมื่อเดินทางมาเรื่อยๆ มาเจอแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ที่เป็นกุด ชาวบ้านจึงลงหลักปักฐานเพื่อจับจองที่ดินทำกิน บ้านม่วงทะเล มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม ซึ่งมีโครงสร้างราบเรียบ เกิดจากการทับถมของตะกอนวัตถุ ที่กระแสน้ำพัดพามา ตะกอนที่พัดมาทับถม เป็นดินบริเวณฝั่งแม่น้ำโขง ที่เกิดจากทางน้ำโค้งตวัด เปลี่ยนเส้นทางจากการไหลตามแนวโค้งเดิมเป็นตัดตรง ทำให้ลำน้ำโค้งเดิมถูกตัดขาดเป็นกุด กระทั่งปัจจุบันเรียกว่า กุดทะเลสวน ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งเพาะปลูกที่สำคัญของหมู่บ้าน และในพื้นที่ราบลุ่มจะมีน้ำที่ท่วมในทุกช่วงปลายปี การคมนาคม บ้านม่วงทะเล ติดกับทางหลวงชนบทหมายเลข สี่ศูนย์สามสอง ระยะทางห่างจากอำเภอแคนดง สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์ ห้าสิบสี่ กิโลเมตร และห่างจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองสองหก สตึก ชุมพวง พิมาย เจ็ด กิโลเมตร ซึ่งเป็นทางคมนาคมหลัก มีรถโดยสารประจำทางสายร้อยเอ็ด มหาสารคาม กรุงเทพแล่นผ่าน ส่วนถนนทุกสายในหมู่บ้านเป็นถนนคอนกรีตทั้งหมด การเดินทางจึงสะดวกสบาย ลักษณะทางภูมิศาสตร์ บ้านม่วงทะเล มีลักษณะสภาพภูมิอากาศสามฤดูกาล คือ ฤดูร้อน เริ่มตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม กินระยะเวลาประมาณสามเดือน ซึ่งเป็นระยะที่มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และจะร้อนมากที่สุดในเดือนเมษายน ฤดูฝน เริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงกลางเดือนตุลาคม กินระยะเวลาประมาณห้าเดือน และฤดูหนาว เริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ กินระยะเวลาประมาณสามเดือน ทรัพยากรธรรมชาติภายในชุมชน บ้านม่วงทะเล มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีสภาพดิน เป็นดินร่วนปนทราย มีแหล่งน้ำธรรมชาติจำนวนหนึ่งแหล่ง คือกุดทะเลสวน กุดทะเลสวน มีต้นกำเนิดจากแม่น้ำมูลที่มีโค้งน้ำ ตวัดเปลี่ยนเส้นทางการไหลจากแนวโค้งเดิม เป็นลำน้ำสายใหม่ที่ตรง ทำให้บริเวณที่ดินบริเวณนั้น เป็นแอ่งตื้นเขิน ต่อมาลำน้ำสายเก่า ถูกตะกอนมาทับถมปิดหัวและท้าย จึงถูกตัดขาดกลายเป็นกุดที่มีลักษณะเป็นรูปแอกหรือกุดออกซ์โบเลก และถูกทำลายจากการทับถมของตะกอนชายฝั่ง กลายมาเป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึงปัจจุบัน กุดทะเลสวน เป็นแหล่งน้ำที่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตร มีเส้นทางการไหลผ่านสามหมู่บ้าน คือบ้านแคนทะเล บ้านม่วงทะเล และบ้านยางทะเล ในปัจจุบัน กุดทะเลสวนถือเป็นครัวของคนในชุมชนบ้านม่วงทะเล ที่นี่มีปลาธรรมชาติมากมาย เนื้อปลามีความพิเศษ รสชาติอร่อย มีความมันตลอดทั้งปี นอกจากกุดทะเลสวนจะเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตรและการประมงแล้ว ยังเป็นจุดท่องเที่ยวที่สวยงามน่าชมอีกแห่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ โดยเฉพาะบรรยากาศยามเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้นเป็นภาพที่สวยงามมาก และยังมีการล่องเรือชมบรรยากาศวิถีชุมชนในการหาปลา ถือว่าเป็นในอีกกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาด ในแหล่งน้ำสายนี้จะมีบัวขึ้นผลัดเปลี่ยนกัน ทั้งบัวสายและบัวหลวงตามฤดูกาล อันจะมีความงดงามที่แตกต่างกันไปในหลากสายพันธุ์ การประกอบอาชีพของคนในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม คือการทำนา การประกอบอาชีพทำนาของชาวบ้านม่วงทะเลนั้น จะนิยมทำนาสองช่วงมาตั้งแต่อดีต คือการทำนาปี พันธุ์ข้าวส่วนใหญ่ที่ปลูก คือข้าวหอมมะลิกขสิบห้า และข้าวหอมมะลิร้อยห้า ส่วนนาปรัง พันธุ์ข้าวส่วนใหญ่ที่ปลูก คือข้าวเหนียวกขหก การทำไร่ ในปัจจุบันชาวบ้านจะนิยมทำไร่มันสำปะหลัง ไร่อ้อย และสวนยางพารา การเลี้ยงสัตว์ ในสมัยอดีต ชาวบ้านจะนิยมเลี้ยงควายไว้เพื่อทำการเกษตร ในปัจจุบันชุมชนแห่งนี้ยังมีการอนุรักษ์ควายไทยพื้นบ้านไว้เกือบทุกหลังคาเรือน และเลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ด ไก่พื้นบ้าน ไก่ชนเป็นบางส่วน นอกจากนั้นยังมีการประกอบอาชีพค้าขาย ร้านขายของชำในชุมชนมีสองร้าน และอาชีพบริการเช่น โรงสีข้าว และมีอาชีพหัตถกรรมที่สำคัญหลักของชุมชน คือการทอผ้าไหม จักสาน ซึ่งเป็นอาชีพเสริมที่ว่างเว้นจากการทำนา สภาพสังคม บ้านม่วงทะเล เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว มีภาษาประจำถิ่นคือภาษาอีสาน หรือภาษาลาว มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการแต่งกาย คือการใส่ผ้าซิ่นตีนแดง ในด้านประเพณีและความเชื่อ หมู่บ้านม่วงทะเล ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมไว้ อย่างเช่น บุญเลี้ยงศาลปู่ตา ซึ่งจะทำในเดือนหก เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนการทำนา ประเพณีบุญตักบาตรกุดทะเลสวน เป็นการทำบุญเพื่อระลึกถึงเจ้าพ่อหลวงอุดมที่คอยปกป้องปกปักคุ้มครองชาวบ้านเมื่อทำการประมงในแหล่งน้ำ หรือเป็นพิธีทางศาสนาเช่น ประเพณีบุญข้าวจี่ บุญตาแหก ประเพณีสงกรานต์ บุญเข้าพรรษา บุญออกพรรษา บุญกฐิน บุญผเวท และบุญคูณลาน สถานที่สำคัญในชุมชนได้แก่ วัดสว่างแคนทะเล อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนบ้านม่วงทะเล บ้านแคนทะเล และบ้านใกล้เรือนเคียง ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทางเข้าโบสถ์มีเสานางเรียงประดับเรียงรายสวยงาม ประตูโบสถ์แกะสลักด้วยไม้สักทอง มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม นอกจากนี้ วัดสว่างแคนทะเล ยังมีศาลาปฏิบัติธรรมแห่งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของจังหวัดบุรีรัมย์ สร้างขึ้นโดยใช้ไม้ตะเคียนเป็นเสาทั้งหลัง ซึ่งนำมาจากแม่น้ำมูล เป็นแหล่งรวมไม้ตะเคียน ชาวบ้านเรียกว่าต้นแคน ที่มากที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย มีทั้งต้นตะเคียนที่เป็นเสาเรียงรายภายในศาลาปฏิบัติธรรม และต้นตะเคียนที่กำลังเจริญเติบโต ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมไม้ตะเคียน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ อำเภอแคนดง อำเภอที่มีต้นตะเคียนมากที่สุด และมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนให้ความเคารพนับถือ คือศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีศาลเจ้าพ่อหลวงอุดมที่ชาวบ้านให้ความเคารพและมีความเชื่อถือ ศาลเจ้าพ่อหลวงอุดมเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านม่วงทะเล ในการออกไปทำประมงในแม่น้ำสายหลักของชุมชน และยังมีการจัดงานประเพณีตักบาตรทะเล เพื่อเป็นการเคารพบูชาเจ้าพ่อหลวงอุดมที่คอยปกป้องคุ้มครองคนในชุมชน จุดแข็งของชุมชนบ้านม่วงทะเล ผู้นำชุมชนมีความเข้มแข็ง ชาวบ้านมีความสามัคคี ชุมชนแห่งนี้ยังคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม เรียบง่าย หมู่บ้านมีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีเสน่ห์ความงดงามของธรรมชาติ ที่มีต้นทุนความมั่นคงทางอาหารสูง อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติที่ล้ำค่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ซึ่งเป็นที่มาของการตั้งคำขวัญประจำหมู่บ้านว่า ดินแดนพระธาตุเมืองแคน ถิ่นข้าวแตนหวาน ตระการตากุดทะเลสวน ชวนชื่นชมวัฒนธรรม เลิศล้ำกลุ่มอาชีพ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงของหมู่บ้านม่วงทะเล คือไม่มีเยาวชนรุ่นใหม่ มาสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน ทั้งนี้เนื่องจากเมื่อจบการศึกษา พ่อแม่ก็ส่งเสริมให้ลูกเข้าไปทำงานในเมืองหลวง ทำให้ไม่มีคนรุ่นใหม่ มาพัฒนาชุมชนของตัวเอง ดังนั้นจึงควรตระหนักถึงวัฒนธรรมของท้องถิ่น และเห็นคุณค่าของทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน ดังคำผญาอีสานที่ว่า ขั้นได้กินลาบซีนอย่าลืมแจวแพ้วผัก ได้กินผ้าเงินผ้าคำอย่าลืมกระเบียนห้าง ขั้นเจ้าได้อยู่ยอดฟ้าผาศาสตร์ประดับมุก อย่าได้ลืมเหี้ยมทุกผู้ขี่คุ้ยค้อนกา
บุรีรัมย์ ตอนนี้นะคะควายก็ได้ไปกินหญ้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดรายการไว้เพียงเท่านี้นะคะ
กระเทียมหอมแดงพริกแห้งพริกป่น ได้บักบัวรถเขามาหอดจอดก็เทเวศเอาเพื่อเอา กระเทียมหอมแดงนะคะได้กระเทียมหอมแดงพริกแห้งพริกป่น